เจ้าที่จำลองเหตุการณ์การควบคุมสถานการณ์การช่วยเหลือตัวประกันภายในอาคาร ซึ่งการคลี่คลายสถานการณ์ในครั้งนี้ เจ้าที่ตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษปราบไพรีอริศัตรูพ่าย ได้ใช้แผนกรกฎ ห้าสิบสอง เน้นจากยุทธวิธีเบาไปหาหนัก เริ่มจากการส่งชุดเคลื่อนที่เร็วภาคพื้นดิน ไปกดดันและเจรจา เมื่อไม่เป็นผล หรือมีทีท่านำไปสู่ความรุนแรง เจ้าที่จะเริ่มใช้แผนยุทธวิธีบริหารวิกฤตการณ์ที่ผ่านการฝึกฝนมาจนเกิดความชำนาญเข้าควบคุม โดยการส่งชุดปฏิบัติการจู่โจมเข้าช่วยเหลือตัวประกันภายในอาคาร นอกจากนี้ยังมีการจำลองสถานการณ์ต่างๆ อาทิ การโรยตัวจากอาคารสูง การสาธิตสายตรวจรถจักรยานยนต์ทางยุทธวิธี และยุทธวิธีตอบโต้คนร้าย กรณีถูกซุ่มโจมตี นอกจากการสาธิตการช่วยเหลือตัวประกันของหน่วยปราบไพรีอริศัตรูพ่ายแล้วนะครับ กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งครับ ได้มีการปล่อยแถวระดมเตรียมความพร้อมในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ใกล้ถึงนี้ครับ โดยภายในงานได้มีพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เป็นประธานในการปล่อยแถวระดมดูแลรักษาความปลอดภัยในช่วงเทศกาลปีใหม่ ขณะเดียวกันทางพลตำรวจโทนเรศนันทโชติผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งกล่าวว่า การฝึกซ้อมในครั้งนี้เป็นการทบทวนการทำงานของเจ้าหน้าที่ เพื่อที่จะไปปฏิบัติงานอำนวยความสะดวกในช่วงเทศกาลปีใหม่ ซึ่งเป็นไปตามแผนปฏิบัติการพิทักษ์ราษฎร์เน้นการจับกุมอาวุธปืน วัตถุระเบิด ยาเสพติดอย่างไรก็ตามหน่วยปราบไพรีอริศัตรูพ่าย เป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษที่พร้อมจะออกปฏิบัติการได้ทุกสถานการณ์และทุกเวลา
นะฮะเราได้ ส่งชุดปราบไพรีอริศัตรูพ่าย ซึ่งเป็นชุดปราบการพิเศษของภาคหนึ่งนะครับมีกำลังเนี่ยประมาณตอนนี้เกือบสองกองร้อยนะครับเราใช้กำลังในส่วนนี้ไปเสริม การปฏิบัติในพื้นที่ในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับไปยืนไปคุมพื้นที่เสี่ยงไปยืนคุมจุดที่อาจจะมีอันตรายในชีวิตทรัพย์สินของประชาชนนะครับอันนี้ไปเสริม
การฝึกครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการปฏิบัติงานของชุดปราบไพรีอริศัตรูพ่าย ที่มีศักยภาพเทียบเท่านานาอารยประเทศ อย่างไรก็ตามชุดปฏิบัติการดังกล่าวจะเป็นเขี้ยวเล็บสำคัญของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งในการทำงานเพื่อแก้ไขปัญหาอาชญากรรม เพื่อความผาสุกของประชาชนชาวไทย ทีมข่าวอาชญากรรม รายงาน